สวัสดีครับวันนี้ลุงไวพามาที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินจตุจักรนะครับเดี๋ยวจะพาไปทานร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อร้านฟูจินะฮะที่ใต้ดินที่สถานีจตุจักรก็มีนะครับ อ่ะนี่เมนูที่เลือก ดูสิครับ เอาซูชิหน่อยละกันซูชิ110 บาทนะครับ110 บาท แล้วก็ แซลมอนดีกว่าแซลมอนเทอริยากินะฮะแซลมอนย่างนะครับ อ่ะจะลงมือทานแล้ว เสียงดังไม่ได้นะครับ มีคนในร้านเยอะ ก็เบาๆแล้วกันตั้งกล้องเอง แสงนี่จะ นั่นหน่อยเนาะแสงจะมืดๆหน่อยนะครับ มีหน้าตานะฮะแซลมอนเทอริยากิที่เลือกมา เดี๋ยวมาดูใกล้ๆจะมีแซลมอน2ชิ้นนะครับ แล้วก็มีสลัดแล้วก็มีข้าวญี่ปุ่น
สวัสดีครับวันนี้ลุงไวสั่งแซลมอนเทริยากินะครับก็จะมีเนื้อปลาแซลมอน2ชิ้นนะฮะแล้วมีข้าวญี่ปุ่นแล้วก็มีสลัดนะครับ แล้วก็มีน้ำซอส
มีซอสเทอริยากิด้วยเห็นไหมฮะ
เทริยากิครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นซูชิ
มีซอสด้วย ส่วนนี้ก็เป็นซูชินะครับก็นี่1 2 3 4 5 6 6 ชิ้นนะครับ
นะครับซูชิ เมื่อกี้ แซลมอนเทริยากิเนี่ยราคาอยู่ที่180 บาทนะครับ
นี่คือที่จะทานวันนี้
ก็ ซูชิ
งบประมาณ
อยู่ที่
320 บาท
110 บาท แล้วก็อันนี้
รวมนี้ด้วยนะ
น้ำก็เป็นฟูจินะเป็นน้ำชาเขียว
รวมชาเขียวด้วยชาเขียวฟูจิ นะทั้งหมดก็ 320 บาท
รวมทั้งหมดก็320 บาทนะครับเดี๋ยวมาชิมกันว่ารสชาติเป็นไงบ้าง
พร้อมหรือยังพร้อมแล้วพร้อมแล้วกินกันเถอะหิว
มาเริ่มกินแล้วกันนะครับ
เอาเปิดด้วยซูชิก่อนแล้วกันซูชิของโปรด อร่อยอร่อยอร่อย ตอนอยู่ในร้านพูดไม่ได้นะครับ เกรงใจคนที่อยู่ข้างๆก็เลยมาพากย์สดๆเอาแล้วกัน อันนี้ก็ขิงดองครับขิงดองอับ อร่อยอร่อย อันนี้ก็ซูชิกุ้ง ปุ๊บเข้าปากเลย คิดถึงญี่ปุ่นเลยทันทีนะฮะ ดีนะวันนี้ไม่ได้สั่งซาชิมิด้วยปกติลุงไหวชอบทานซาชิมิมาก นี่ ชิมแซลมอนบ้าง แซลมอนนะครับ อร่อยครับก็รสชาติก็เหมือนที่ญี่ปุ่นแหละไม่ต่างกันมาก ดูลุงไวทานไปเรื่อยๆนะครับ กินคำโตๆเลย ตาเหมือนนกฮูกเลยฮะตาดำคล้ำเลยวันนี้ ดื่มน้ำสักหน่อย วันนี้กำลังเพลิดเพลินกับการกินนะฮะ อร่อยอร่อย ปกติลุงไวชอบทานอาหารญี่ปุ่นฮะ ชอบอร่อยดี นะนอกจากส้มตำก็อาหารญี่ปุ่นนี่แหละอร่อย สังเกตไหมครับลุงไวเคี้ยวตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลย กินไม่หยุดนะแป๊บเดียวหมด นี่ กินสลัดซะหน่อย สลัดอันนี้ จริงๆน้ำสลัดก็เป็น สลัดครีมฮะเป็นครีมสลัด ปกติลุงไวจะชอบสลัดงาแบบญี่ปุ่นอร่อยดี มะเขือเทศตำ เพื่อสุขภาพนะฮะ วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับผู้คนไม่พลุกพล่านเพราะฉะนั้นมีคนอยู่ที่ร้านประมาณ 3-4 คน เป็นร้านเล็กๆนะครับร้านเล็กๆ จริงๆมีร้านอาหารหลายร้านอยู่นะ S&P ก็มีนะข้าวมันไก่ประตูน้ำก็มี แต่ลุงไวเลือกมากินอาหารญี่ปุ่น นะชักจะคิดถึงญี่ปุ่นแล้วนะ อันนี้เหมือนคลิปกินโชว์เลย ถ้าพูดได้นะไม่เกรงใจผมห้ามพูดไปแล้วนะครับเนี่ย อันนี้มาพากย์ใหม่นะฮะเสียงสดนะเสียงสดพากย์สด บรรยากาศก็อากาศกำลังดีนะไม่หนาวแอร์ก็ไม่เย็นมากนี่แตงซะหน่อยนะแตงกวาแตงกวา นี่ซูชิ มีสาหร่ายข้างนอกด้วยนะห่อด้วยสาหร่ายนะครับ คำโตๆสำหรับผู้หญิงอาจจะมองว่ามันโตเกินไปมันใหญ่เกินไปนะ สำหรับเราผู้ชายเนี่ยก็โอเค กินได้อยู่ เคี้ยวคำโตๆไปเลย อิ่มไวดี แซลมอนมี2ชิ้นเนาะเดี๋ยวจะชิมแซลมอนอีกชิ้น มาแล้วมาแล้วนี่ สำหรับคนที่ชอบแซลมอนนะฮะ อร่อย เนี่ยย่างแบบนี้อร่อยดี ไม่ต้องทอดให้มีน้ำมันเยอะนะ เดี๋ยวมากินสลัดมั่งดีกว่า นี่ก็จะเป็นสลัดแบบญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะ ชิ้นเบิ่มเลย เข้าปาก อยากจะกินเหมือนพิมพ์ริพายเนาะ แต่เกรงใจคนข้างๆนะฮะโต๊ะข้างๆเนี่ยเดี๋ยวเขามองเรานะเดี๋ยวก็ตกใจ โอ้ดูพิมพ์ริพายกินนี่น่ากินมากเลย น้ำลายไหลเลยเนี่ย กินไปก็คิดวางแผนเอ๊ะถ้าโควิดหายจะไปเที่ยวไหนดี จะไปเที่ยวเมืองไหนของญี่ปุ่นดีนะฮะ ลุงไวชอบไปเที่ยวมากเลยญี่ปุ่น เสียดายไปเที่ยวแต่ละทีไม่ได้ทำคลิปไว้เพิ่งมาทำช่วงหลังๆนี่เอง ถ้าใครอยากรู้ว่าลุงไวไปเที่ยวไหนที่ญี่ปุ่นบ้างนะก็ลองไปค้นหาดูนะครับ ในช่องเนี่ยก็จะมีคลิปที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วย ถ้าโควิดหายก็ plan เหมือนกันว่าจะไปญี่ปุ่น ใครสนใจก็ตามมานะ ไปเที่ยวด้วยกัน ไปกันเอง ไม่ต้องพึ่งพาทัวร์ นะอยากไปเที่ยวตรงไหนก็ไปตื่นตอนไหนก็ไป ตื่นตอนไหนก็ได้อาหารก็ ทำกินกันเองนะครับ ปกติเนี่ยเวลาพาเพื่อนๆไปเนี่ยจะไปเช่าบ้านหรือว่าเช่าแฟลตกันอยู่หรือว่าเช่าอพาร์ตเมนต์หรือว่าคอนโดนะครับซึ่งมันก็จะมีทั้ง ห้องครัวนะเครื่องซักผ้าโอ้โหสบายมากเลย นะครับเพราะฉะนั้นตอนเย็นๆเนี่ยเราก็จะซื้อ อาหารจากห้างสรรพสินค้าเนี่ยมาทำกันเองแล้วมันก็จะอร่อยนะแล้วก็ไม่แพงด้วย เรากินได้เยอะมากนะเพื่อนๆถูกใจมากเลยคราวที่แล้วเนี่ยไปซื้อหอยญี่ปุ่นอ่ะหอยอะไรไม่รู้ มานั่งกินกันในร้านในที่คอนโดที่เราไปเช่าอยู่นะครับคอนโดก็มี3ห้องนอนมันก็จำไม่ผิด3ห้องนอนนะฮะ3ห้องนอน2ห้องน้ำ อยู่กันประมาณเกือบ10คนนะ ก็สนุกดีนะสนุกดีแล้วที่สำคัญคือประหยัดด้วยเวลากินข้าวตอนเย็นเนี่ยทำกันเองอยากกินอะไรก็ซื้อมา กินกันแบบ คือสุดๆอ่ะกินกันเยอะมากนะ ชักจะนึกอยากจะถึงญี่ปุ่นแล้วเนี่ย หรือว่าใครอยากจะให้ลุงไวช่วยจัดพาไปเที่ยวก็ได้นะฮะ เพราะลุงไวก็เคยอยู่ที่ญี่ปุ่นปีหนึ่งนะไปเรียนหนังสือนะบอกไปเรียนหนังสือตอนนั้นได้ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นไปเรียนที่โตเกียวนะครับก็อยู่โตเกียวปีหนึ่งนะฮะ เสาร์อาทิตย์นี่ไปเที่ยวทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะฮะ ไปเที่ยวทุกเสาร์อาทิตย์เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไปตลาดนัดโออิเคปาโจนะเป็นตลาดนัดมือสองสุดยอดมากอิ่มละ นะ งั้นคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับพวกเรา บ๊ายบายครับเยี่ยมครับอาหารวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ